โอเค มาตามดัชนีกันต่อนะครับ วันที่ 20 เดือน 8 วันนี้ดัชนีปิดอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ดัชนี วันนี้ปิดอยู่ที่ 1,248.13 นะครับ ปิดเขียววันนี้ นะครับ มาดูนิดนึง ใน Time Frame Day เองแนวต้านตอนนี้อยู่ที่ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวนะประมาณนี้ 1,261 นะ แนวต้าน 1,261 แนวรับนะครับ กรอบมัน กรอบเขายกขึ้นนะ ตอนนี้เป็น 1,224 นะครับ นี้แนวต้านเนาะ นี้รับครับ 1,224 คือแนวรับนะครับ ตอนนี้กรอบเขาจะอยู่ตรงนี้ นะบริเวณโซนนี้ก่อนนะครับ มาดูว่า เป็นยังไงบ้างทิศทางเขาก็ยัง ไม่ได้จะขึ้นเต็มที่นะครับยังเหมือนเดิมนะครับอาการยังทรงตัวนะครับยังทรงตัว ยังไม่แย่แล้วก็ยังไม่ดีนะครับ แรงซื้อขายเป็นยังไงนะครับ ก็ยังคง รักษาแรงซื้อเอาไว้ได้แต่แรงซื้อนี่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เขามีขาย ขายส่งมานะครับดังนั้น ก็ยังไม่ได้เป็นแรงซื้อที่ดีนะครับยังไม่ได้เป็นแรงซื้อที่ดี ดังนั้น เมื่อเขายังไม่เป็นแรงขายนะครับเขาก็มีโอกาสที่มันจะเด้งราคาขึ้นได้เรื่องปกตินะครับถึงบอกว่าเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี่แหละ 1,261 ตอนนี้ก็เป็น 1,224 ในกรอบนะครับเนี่ยดัชนีจะวิ่งอยู่ตอนนี้ 1,261 ในกรอบนี้ ถึง 1,224 นะครับ เด้งมาได้ยังไงนะครับที่เด้งขึ้นไป นะครับเด้งขึ้นมาเพราะ time frame 60 นาทีนี่
สวัสดีค่ะ เมนูที่รับผิดชอบค่ะ
นะครับทิศทางกลับมาเขียวให้แล้วนะครับ เป็นแรงซื้อ นะครับ volume เริ่มเข้ามา
นะคะ
volume เข้าได้ดังนั้นนะครับ ก็ดัชนีก็จะมีการปรับตัวขึ้น
มายองเนสมัสตาร์ดแล้วก็
นะครับขึ้นไปนะครับขึ้นไป นะครับขึ้นได้ในพรุ่งนี้ก็มีโอกาสขึ้นได้ต่อนะครับก็แนวต้านก็อยู่ที่เดิมครับตรงนี้เลยนะ 1,261 นะ มีแนวโน้มนะครับว่าดัชนีก็จะ ขึ้นต่อแต่จะขึ้นไป จนทะลุ 1,261 ไหมหรือจะขึ้นไปถึงหรือเปล่าก็ต้องมาตามดูนะครับว่า แรงซื้อตรงนี้จะหมด ที่ตรงไหนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแรงซื้อเนี่ยใน60นาทีเนี่ยเพราะว่าเขาใน60เองเขาก็มีต้านเนาะ เท่าไหร่บ้างนะครับ นี่ 1,253 1,256 แล้วก็ 1,257 นะ ที่จะต้องฝ่าฟันที่จะต้องฝ่าฟันขึ้นไป นะครับ ดูไม่แย่วัน ดัชนีเริ่มดูไม่แย่แล้วนะครับเริ่มกลับขึ้นใน ระยะสั้นเนาะไอ้ต้องเดี๋ยวต้องบอก time frame ก่อนเนาะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น time frame ระยะสั้นนะครับ เนี่ยระยะสั้น อันนี้เป็น ระยะกลาง ระยะกลางนะครับ นะครับ ใน time frame ระยะสั้นดูไม่แย่แล้วนะครับ time frame ระยะกลางยัง อาการทรงตัวเนาะ จะบอกว่าแย่ก็ ใช่แต่จะบอกว่าแย่จนขนาดถึงแบบว่าต้อง ลงหลุดหายไปเลยก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังมีแรงซื้อค้ำอยู่นะครับ ถ้าเขาจะหลุดได้นะครับเขาจะหลุดได้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าจะหลุดได้ก็ต้องทำให้มันม่วงไม่หมดนะครับ ให้เป็นแรงขายมาเลยนะครับโดยการจะเกิดแรงขายตรงนี้ได้นะครับ มันจะต้องเกิดจากฝั่งนี้ขายมา ฝั่งนี้ขาย ใส่เอานะครับ เอา60นะครับระยะสั้นขายใส่ระยะกลางมานะครับ แต่ตอนนี้ระยะสั้นนะครับกลับมาซื้อนั่นหมายความว่า ในเดย์ก็จะเริ่ม ชะลอการลงนะครับราคามีโอกาสเด้งขึ้นแต่ก็อยู่ในกรอบเนาะเขายังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ถามว่าจะเด้งขึ้นทะลุ เส้นแนวต้าน 1,261 ได้ไหม คงยังครับ คงยัง ต้านนั้น ยังมีนัยยะอยู่ยังมีนัยยะอยู่ โอเคนะครับดัชนีก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไร
เพราะว่าตัวเนื้อเหนียว
ดีขึ้นมากมายเนาะยังอยู่ทรงตัว sideway sideway ในกรอบครับกรอบนี้นะวันนี้ นะครับอัปเดต กรอบดัชนีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ตามดูนะครับเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อนไปก่อนนะครับโอเคเนาะมีคำถามก็ ถามทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้โอเคครับ
ระหว่างอาหารทั้ง3ทีมครับชอบอาหารของทีมสีไหนมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ต้องปิด
ชอบทีมส้มมาก